มีเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นคนใจบุญสุนทาน เขานั้นได้อุปการะคนยากจนหลายครอบครัว เขามีอาชีพเลี้ยงไก่ไข่ขาย ฟาร์มไก่ที่มีขนาดใหญ่โตจนร่ำรวย เขาขายไข่สดส่งทั่วเมือง ยิ่งเมืองที่เขาอยู่นั้น มีแต่คนยากจนอาศัย ไข่ไก่เลยเป็นที่ต้องการอย่างมาก ผู้คนละแวกนั้นหาซื้อเก็บไว้ทำกิน วันนี้เศรษฐีรับครอบครัวหนึ่งมาเลี้ยง ชื่อนายคตกับนางใจ แค่ชื่อฟังดูแล้วก็ไม่รื่นหูเลย นายคตนั้นเป็นคนขี้ประจบเอาใจนายเศรษฐีมาก เวลานายอยู่ทำงานขยันทุกอย่างไม่เคยเกี่ยงงาน แต่พอนายเศรษฐีไปนอกบ้าน นายคตก็ชอบแอบไปงีบหลับ ปล่อยให้เมียและคนอื่นๆทำงาน ก็ได้แต่บอกคนอื่น นายอนุญาตให้ตนทำแบบนี้ เขาทำแบบนี้ตลอดจนติดเป็นนิสัย เมียก็ได้ตักเตือน พี่คตพี่คต ทำแบบนี้บ่อยๆ ไม่ดีเลยนะ นายมีพระคุณกับเรา คนอื่นเขาก็มีหน้าที่ทำงานเท่าๆกันกับเรา พี่อู้งานแบบนี้เอาเปรียบคนอื่นไม่ดีเลยนะ นางใจ เอ็งอย่ามาพูดมาก ข้ารำคาญ ข้าจะนอน ไปไป สักวันที่นี่จะเป็นของข้า หากนายกับเมียตายไป เมียก็ได้แต่ส่ายหน้า เพราะได้ตักเตือนสามีไปแล้ว อย่าหวังสูงเกินตัว เพราะเราเกิดมายากจน นายเศรษฐีก็มีพระคุณ รับอุปการะทั้งคู่ไว้ นางใจก็ตั้งใจทำงาน เพื่อนร่วมงานเองก็เข้าใจเธอ เพราะรู้ว่าสามีเธอนั้นเป็นคนหัวสูงเกินตัว แถมยังขี้เกียจทำงาน นางใจก็ทำ วันนี้นายไปต่างประเทศเพื่อไปทำงาน และถือโอกาสนี้พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนสามเดือน ด้วยว่าเศรษฐีไว้ใจนายคตมาก เห็นทำงานดีขยัน เพราะเวลานายอยู่ เขาชอบทำงานใกล้ๆนายตลอด ไม่เคยอยู่เฉย นายคตหวังสูงเกินตัว เลยแอบไปนอนบนห้องนาย เห็นเตียงนายใหญ่ ห้องกว้างหรูหรา เลยแอบเข้าไปนอน ที่นอน ฝันไว้ว่าสักวัน ตนจะมีแบบนี้บ้าง และก็เผลอหลับไปนาน จนเมียออกตามหา หายไปแบบผิดสังเกตมาก แต่เหตุที่ไม่พบ เพราะไม่มีใครคาดคิด ว่านายคตจะกล้าขึ้นไปเหิมเกริม ขึ้นไปนอนบนเตียงห้องของนายเศรษฐี วันนี้นายโทรมาว่าจะอยู่ต่ออีกสามเดือน นายคดดีใจเลยยิ่งเอาใหญ่ มีลูกค้ามาติดต่อซื้อไข่จำนวนมาก โดยไม่รู้จักเจ้าของฟาร์มเลยว่าหน้าตาเป็นอย่างไร นายคดเองก็เลยตีเนียนแสร้งทำเป็นว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าของฟาร์ม รับออเดอร์ไข่ไก่จำนวนมาก แต่คำนวณไม่เป็น เลยนัดลูกค้าไปแบบไม่รู้ว่าสามารถส่งได้ทันไหม เขาหลอกลูกค้าทุกคนที่ไม่รู้จักนายเศรษฐี ว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าของฟาร์ม เอาเสื้อผ้านายมาใส่ ทำทุกอย่างตามนาย วันนี้เกิดมีปัญหา ไก่ออกไข่ช้า และออกจำนวนน้อย เลยมีลูกค้าเข้ามาโวยวาย เรื่องส่งไข่ไม่ทัน เป็นจำนวนมาก เขาเลยใช้กลอุบาย แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไป อ้างว่าจะแถมให้อย่างนั้นอย่างนี้ จนมีเพื่อนนายเศรษฐีได้ข่าว เลยมาที่ฟาร์ม แต่นายคดไม่รู้เลยว่า ชายคนนี้เป็นเพื่อนกับนายตนเอง เลยไปพูดกับเพื่อนนายว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าของที่นี่ เพื่อนเขาก็แปลกใจ เลยแกล้งทำเป็นไปตามน้ำ จับคนโกหก บอกนายคดว่าให้พาไปที่ห้องนอน เขาก็ได้พาไป ทำอะไร นายคดก็ทำแบบชำนาญ เพราะตนแอบไปนอนอยู่บ่อยๆครั้ง นายคดก็พูดโอ้อวดเพื่อนนายเศรษฐีว่าบ้านตนเองนั้นใหญ่โตมโหฬารมาก ความรู้สึกเพื่อนนายก็สมเพชในใจ บังเอิญเมียนายคดเดินมาเรียก พี่คด พี่คด มาหาฉันหน่อยสิพี่ เพื่อนนายเลยแกล้งถามว่า เธอเป็นใคร คดเลยตอบว่า เธอนั้นเป็นคนใช้ในบ้าน พอเมียได้ยินก็รู้สึกน้อยใจ เมียคู่กายก็ตักเตือนให้หยุดทำ แต่เขาก็ไม่ฟัง เธอเลยตัดสินใจออกไปจากที่นี่ เลือกที่จะไม่อยู่กับผัวคนนี้ ไปตามยถากรรมของตนเอง เธอก็ได้ออกไป ด้วยความที่นายคดหลงระเริงกับการกระทำนี้ หลอกทั้งตนเองและผู้อื่น ว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าของฟาร์ม เพื่อนนายเศรษฐีเห็นการกระทำทั้งหมดของนายคด เลยเอาเรื่องไปบอกนายเศรษฐี วางแผนว่าให้โทรมาที่ฟาร์ม แล้วบอกว่าอาจจะอยู่ที่นี่เป็นปี ฝากให้นายคดดู เขาก็ดีใจจนเนื้อเต้น กำเริบเสิบสานเข้าไปใหญ่ ถึงขั้นไปนอนที่ห้องนายทุกวันทุกคืน ใส่เสื้อผ้า เอาข้าวของเครื่องใช้นายมาใส่มาใช้ จนกระทั่งเจ็ดวันต่อมา นายกลับมาที่ฟาร์ม โดยไม่แจ้งให้ลูกน้องรู้ล่วงหน้า กลับมาแต่เช้า นั่งรถแท็กซี่เข้ามา เดินขึ้นไปบนบ้าน กะว่าจะนอนพักผ่อน เลยเปิดประตูห้องเข้าไป พบนายคดใส่ชุดนอนตนเองอยู่บนเตียงที่ห้อง แบบสบายใจ นายเลยเรียกเสียงดัง
โคด เอ็งทำอะไรอยู่ รู้ตัวไหม นายครับ นายครับ ผมขอโทษครับนาย ผมผิดไปแล้วครับ
เขาก็รีบให้นายคดไปเปลี่ยนชุด แล้วก็มาคุย เพื่อนนายก็เดินเข้ามาหา คดเห็นหน้าเลยรู้ว่าตนเองนั้นพลาดแล้ว ยืนตัวเกร็งก้มหน้า หวาดกลัวนายเศรษฐี เขาเลยได้ให้โอกาสนายคดได้พูดความจริงทั้งหมดด้วยตัวเอง คดก็ยังแถ ไม่ยอมรับ นายก็ส่ายหน้า อุตส่าห์ให้โอกาส แต่เขาดันไม่รับโอกาสนี้ นายเศรษฐีเลยเปิดกล้องวงจรปิดให้ดู เห็นเรื่องราวทั้งหมดที่นายคดทำ นายยังใจดีให้ทำงานอยู่ต่อ คดก็ดีใจ นายต้องให้ไปทำงานเป็นหัวหน้าเหมือนเดิมแน่ๆ นายเลยพูดบอก
เอาอย่างนี้โคด เอ็งไปเก็บขี้ไก่ทั้งฟาร์มคนเดียว โดยห้ามให้ใครช่วยเด็ดขาด นี่ถือว่าข้าใจดีแล้วนะ
นายเศรษฐีกับเพื่อนก็หัวเราะชอบใจ สั่งสอนลูกน้องคนนี้ด้วยการใช้เหตุใช้ผล ไม่ใช้อารมณ์ตัดสิน เพราะนายรู้ว่าที่จริงแล้ว นายคดส่วนลึกในใจก็เป็นคนดีอยู่บ้าง เพราะเงินจากการขายไข่ไก่ ไม่เคยมีตกหล่นเลยสักบาท เพียงแต่นายคดเป็นคนคิดน้อย หวังสูงเกินตัว อยากเป็นเจ้าคนนายคน โดยไม่พยายามลงมือทำ สวมรอยเป็นเศรษฐี นายคดก็ได้เก็บขี้ไก่ทุกวันไม่ได้รับค่าแรง ฟาร์มใหญ่โต นายสั่งสอนให้รู้จักการลงมือทำ เขาเก็บกวาดไปก็บ่นไป ในใจลึกๆก็คิดถึงเมียรักนางใจ เธอนั้นได้กลับไปที่บ้านนอก อาศัยคนรู้จักอยู่ทำงานด้วย คดก็น้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตนเอง แต่ไม่เคยโทษตนเองเลยว่า ที่เป็นแบบนี้ เพราะตนล้วนๆ ไม่มีใครทำตนเลย หากใจที่ไม่คิดคดกับนายผู้มีพระคุณ ตนคงไม่มีชีวิตที่แย่อย่างนี้ เมียก็หนี นายก็ไม่เชื่อใจ แถมเพื่อนร่วมงานก็ไม่มีใครคุยด้วย นี่คือผลจากการกระทำของตนเองล้วนๆ แต่ยังโชคดีที่นายนั้นใจดียังให้โอกาสได้อยู่กินอย่างสุขสบาย เพียงแต่สอนให้นายคดรู้ว่าการลงมือทำงานเป็นอย่างไร เลยได้เก็บขี้ไก่แบบนี้ตลอดไป ค่าแรง นายเองก็ไม่ได้ไม่ให้เลย เพียงแต่เก็บส่วนหนึ่งไว้ให้นายคด แต่ที่ไม่ยอมจ่ายให้ เพราะนายคดนั้นต้องถูกการอบรมสั่งสอน เพราะถ้าหากไปอยู่กับใครที่อื่นอีก เขาทำแบบนี้ อาจโดนไล่ออก หรืออาจถึงขั้นโดนตำรวจจับเลยก็เป็นได้ จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาโดยตลอด ช่องโสนน้อย สตอรี่ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างคลิปนิทานเล่าเรื่องดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ